แดกแซก มานี่ไอ้หมีควายน่ะมานี่สิหมีควายนี่มาช่วยกันหน่อยสิมีอะไรในกรมาฮะมอม มีอะไรอ่ะ เอาจักรแลนพิสูจน์บ้างแล้วจักรแลนลงบ้างแล้วเอาลงเข้าไปเข้าไปเข้าไป เอาเข้าไปสองเข้าไปอัง มึนจังเลยนะเราอะยกทำไอ้แซกไอ้แดก เอาสิ ดึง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 ตุกกระดกแล้วดึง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 คุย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 ดึงเอาดึงดึงเอาโหตุกกระดกแล้ว โอ้ตุกกระดกแล้วดึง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  ไปยืนดูเลยดึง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 เอาดึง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 มอมแมมหมดแล้วมึงอะมอมแมมหมดแล้ว ดึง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 มอมแมมหมดแล้วมึงอะไอ้ตัวเก่งครับพี่ เห็นมีอะไรเลยมาสิไปไปบ้านไปบ้านยัง เอาดึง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 ตุกกระดกแล้วดึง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  โอ้ดึงตุกกระดกดึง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  ดึง ดึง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 เข้าดึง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 เข้า เอาโหแน่นอนสุดยอดไปเลย